หมายเลขหนึ่งแต่ครอบครัวเราต้องสำคัญที่สุด
เฮ้ย
พ่อรู้ว่ายากแค่ไหนที่ต้องตัดสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตเดิมของลูก
ช้อนตักใส่ช้อน
พ่อให้สัญญานะ ว่าจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ลูกเป็นคนใหม่ที่สะดวกกว่าเดิม พ่อรักลูกนะ
อเล็กซ์
เช้าตำส้มสวยตำส้ม
พ่อจะสั่งให้หมอบินด่วนมาตรวจดูว่าลูกปลอดภัยดีไหม
แรงตำส้มใช่ปะ
พ่อคะเรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอก
อืม
กินตลอด
ค่ะแต่
อ่ะ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่พ่อทำให้หนูได้
กินได้ตลอด
บอกไว้ได้เลยนางฟ้าผู้น่ารักของพ่อ
อืม
เป็นไง
แบบ
ผมยินดีที่จะประกาศว่า
สม
เมื่อกี้กันบ่ขิว
เราบรรลุข้อตกลงสนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์ครั้ง
มันเผ็ดเนาะ
อืม
ประวัติศาสตร์
ซึ่งจะทำให้เราทั้งสองประเทศแข็งแกร่ง
ใส่หน่อยเดียวใส่ซีหน่อยพริก
<laughs> อืม
แซ่บอยู่เดียวบ่เห็น
และอีกเรื่องหนึ่งเราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะผู้ที่สำคัญอย่างยิ่ง อาจจะดูนอกรีตไปสักหน่อยแต่ก็คู่ควรอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน ผมมีความยินดีที่จะมอบเหรียญเกียรติคุณของสุนัขทหารเป็นครั้งแรกให้แก่สุนัขมหัศจรรย์ที่ชื่อแม็กซ์
อืม
สม
กำลังอยู่
แต่อันมือหลายอันบ่ทันสมเลย
อืม
ของฟรีของฟรีเลยแซ่บ
ดีนะลูก
แต่เอาเงินให้มันนะ บ่ได้กดฝนตก
อืม
เธอกลับคืนนี้จริงเหรอ
ขอบคุณนะ
ทำไมล่ะเธออยากใส่ความเรื่องวางแผนร้ายอย่างอื่นก่อนฉันไปเหรอ
ที่ไปซึ่ง ตรงดีดขึ้นหัวโอ้
เฮ้ยเธอไม่ยกโทษให้ฉันจริงๆเหรอ
มันหัวเราะจะน่าเกิน
อืม
เนี่ย
อย่างที่บอกไม่จนกว่าจะหมดสนุก
เฮ้ยยังไงฉันก็ถูกอยู่เรื่อง
มัน
เรื่อง
นึงอะ
บ่มีบางโคนบัง
อะไรอะ
มีคนรัสเซียอยู่เบื้องหลัง
อืม
แต่เขาปลอมตัวเป็นคนอเมริกันอยู่ในทำเนียบขาวนะ
อืมสมัยเรียนก็ดีดจนหลังเต็มหลังเสื้อเบิด หลังเสื้อนักเรียนอะ
งั้นเจ้ากันได้มา
ก็พอได้
อืม เออเฮ้ย เอออืมลูกจ๋า
เผ็ด พริกเผ็ด
<laughs> แซ่บ
อะไรนะ
คันบักพริกสีแดงมันฉุน
อืม
ขอประทานโทษครับ ขออภัยที่ขัดจังหวะ
อยู่เราตำมันมีกินมันต่ำ
แต่ผมเกรงว่าเวลาของแม็กซ์กับเราสิ้นสุดลงแล้ว
อืม อันนี้บ่มีกลิ่นแต่เผ็ด แบ่งไปพี่ป้อมหน่อยหนึ่งพริก
ฉันจะคิดถึงแกนะแม็กซ์เราทุกคนจ้ะ ฉันรู้ว่าแกจะต้องคิดถึงฉัน
มันคือหนึ่งห้างเปิดละ
ไปเถอะ
หึ เขาบอกว่า
อืม
มันเก่งมากนะ
ครับ ที่นี่คงไม่เหมือนเดิมถ้าไม่มีมัน
ทีเจ มากับเราดีไหมเพราะว่าเรามีบางอย่างที่ทำให้ลูกดีใจ
คือว่าเปิดเครื่องปิดอยู่ พวกเฮ็ดร้านอยู่ข้างนอกมันจะ ลงมือเฮ็ดก็มี
มาสิ
อืมเนาะ
ฮะโอ้โอ้โอ้โห
นี่คือลูกๆของชาลี
ลึกเลยลูก ผมเอาหมดเลยอ่ะ ไงพวกใครอยากจะเล่นกับพีเจบ้างเข้ามาเลย มาเลยพวก โอ้โห โอ้ยแกกัดหูฉันน่ะจักรจีนะเออเฮ้ยโอ้ยจักรจีไปหมดแล้ว โอ้ใจเย็นๆดิค่อยๆ โอ้ย
ทำไมหนูบ่เผ็ด หนูมักบักพริกเผ็ดบ่
โอ้ย จักรจีอ่ะ
แต่ว่าพริกแดงแดงมันว่าเผ็ด ตามเขียนฟืนไปเผาถ่านอยู่นา
อืม
อีแม่หลอยไปนำยายไพไปนา
อืม
ไปอย่าไปจ่มให้มัน มันเฮ็ดเวียกคักคักจ่อยเบิดเลย นี่เจ้าไปจ่มให้มัน มันก็เฮ็ดปานนั้นล่ะ ไปเบิ่งเขาว่างามคักปานนี้